สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปิดแบนด์นะครับของ Commander CB 99 นะครับอ่าเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้มันเป็น ย่านสมัครเล่นนะครับก็คือ หนึ่งสี่สี่ ถึง หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ บางท่านก็อยากจะเอาไปใช้งาน ย่านตำรวจย่านทหารย่านกู้ภัยอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ผมจะกด หนึ่งหกแปด สี่เจ็ดห้า นะครับเอาหนึ่ง หกแปด นะครับ หนึ่งหกแปด สี่เจ็ดห้า นะครับ สี่เจ็ดห้า ปุ๊บอ่าไม่ได้เห็นไหมครับ เพราะยังไม่เปิดแบนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาเปิดแบนพร้อมกัน วิธีเปิดแบนก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาทำพร้อมกันเลยนะครับ ปิดเครื่องครับ การ เปิดแบนมันจะกดอยู่อ่าสองอ่ากดอยู่หนึ่งปุ่มนะครับ กดเลขแปดนะครับอ่ากดเลขแปดแน่นๆแช่ไว้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับ วิธีเปิดแบนนะครับ กดเลขแปดแช่ไว้ แล้วก็เปิดเครื่องครับปุ๊บ ให้หน้าจอมันติดเวทอย่างนี้ครับ แล้วก็ปล่อยมือครับปุ๊บอ่า อ่าเห็นไหมครับมาแล้วนะครับ
Power on.
พอเราเปิดแบนเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะใช้งานได้ทั้งสองย่านนะครับ ทั้งย่านดำย่านแดงได้เลยนะครับอ่านะครับอ่าผมจะกด หนึ่งหกแปด นะครับ
One,
หกแปด
six, eight,
สี่เจ็ดห้า นะครับ เมื่อกี้มันกดไม่ได้นะครับสี่เจ็ดห้า
four, seven,
ปุ๊บ
five,
อ่าได้เลยเห็นไหมครับได้เลยอ่าสองสี่ห้า
two, four, five,
นะครับ อ่าห้า
five, five,
ห้าศูนย์นะครับอ่า
zero,
อ่าย่านแดงได้เลยเห็นไหมครับได้เลยนะครับหนึ่งสี่สี่
one, four, four,
เก้าร้อยนะครับอ่าเห็นไหมครับ
nine, zero, zero.
อ่าไปได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับทั้งย่านดำย่านแดงนะครับ พอเปิดแล้วนะครับ ก็อ่าใช้ได้หมดทุกย่านนะครับอ่า อ่าง่ายๆนะครับ วิธี เปิดแบนนะครับ ส่วนวิธีปิดแบนนะครับ ปิดแบนนะครับ อ่าเอาเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าดีกว่านะครับอ่าคลิปหน้านะครับจะได้เป็นตอนๆนะครับ อันนี้อ่าแนะนำวิธีเปิดแบนนะครับอ่าคลิปหน้าจะมาอ่าแนะนำปิดแบนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ